สวัสดีค่ะ
โอ้นี่นะ โอ้ย
บอกมาใครมาเลย ได้ หวานมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะต้นหลิวจะพาทุกคนไป ชมสวนไร่อ้อยนะคะ ของสวนอารมณ์ดีค่ะ ของคุณแม่อัมรานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าจะอร่อยแล้วก็น่ากินขนาดไหนไปกันค่ะ
ไปยกมาเลย
สวยเนาะ สวยขนาดเลยแม่แบบฟิวแบบเหมือนเอามาแบบ อันนี้คือขวดน้ำที่มันอยู่ตรงบนนี่คืออะไรอย่างจ๊ะ
อันนี้คนละ
อ๋อ <laughs> นึกว่าน้ำตีเปิดอันนั้นน่ะ เข้ามาใกล้ๆ ต้นไหนจะกินได้หน่อยอ่ะ
คือก็ต้นที่กินก็คือ
ต้นจะได้กินได้ก็จะ
ต่อสองอันนี้มันบ่ครบอายุมันจะบหวานจ้ะ
อ๋อต้องเป็นตอสองถ้าจะอีจะบหวานเจ้ะ
ตอนนี้นะ จากต่อสองคือ อันนี้นี่บัดเดียวเขามาชมสวนใหม่อยู่ อันนี้ได้
อ๋อ
จะถึง9 เดือนละ
อ๋อ
ตอนนี้
อันที่กินได้นี่แบบไหนจะถ้าอยากลองกิน
กินได้ก็คือ
ถ้าอยากลองกิน
ไปเดี๋ยวไปชมสวนแปลงสองอันนี้คือแปลงนี้แปลงเป็นนี่
อันนี้คือแป้งแรก ยังอายุน้อยอยู่
ใช่อายุน้อยอยู่
ยังกินมาได้เตื้อ
นี่ลำใหญ่นะเห็นไหม ลำใหญ่มาก
โอ้ใหญ่แต่เจ้า
ลำใหญ่มากเลย อินทรีย์
ยินซีล้วนเนาะ
100% ค่ะ ทำปุ๋ยเอง ไปเอาไปชมสวนอยากชิมอ้อยที่หวานเนาะ
เจ้า ต้นที่แก่
มันออกเหลืองๆ
ออกเหลืองๆ โอ้โห
อันนี้จะมีน้ำหนักประมาณ3 โล
หนักประมาณ3 โล
แต่ที่เอาออกมันจะได้
อืม
อันนี้ก็ไปเพาะพันธุ์
อ๋อ ที่เราตัดแล้วก็ไปเพาะพันธุ์ได้
ได้ มันจะบอน เนี่ย ตัดแล้ว
อือหื
2 โลป่าย
อ
ไม่รู้ว่ามันจะล้ำเหมือนนั้นเขาหลีดก่อนเนาะ
เจ้า ล้ำแน่นอนต้องสดแน่นอนเพราะว่าแบบ
แน่นอน
เพิ่งตัดสด
แต่พูดถึงว่าอายุมันยังบ่ต่อได้ใช่นะ
ๆอืม
ถ้าแกมันจะเหลืองเป๊ะ
อันนี้แม่ขั้นขายตัวมันก็เจ้า
ขั้นขายเจ้าขั้นขาย แล้วต้องชิมเนาะ
อ่า เจ้า เดี๋ยวนี้เราจะลองชิมดูว่าจะหวานไหม <laughs>
นี่ถึงได้มา มันแข็งอ่ะอ้อยนี่นะ
เจ้า
ข้าวปอกอินนักผิวมันไม่ได้หวานแบบนั้น มันเป็นอ้อยหลีดนะน้องเนาะ
เจ้า
นี่อ้อยหลีดแต่เราลองชิมกันอิ่มได้มันได้หลีด
เจ้า
ถ้าได้หลีดแล้วมันจะลำอร่อย
อันนี้คือปอกเสร็จแล้วค่ะเจ้า
เจ้าเสร็จละ
โอ้ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ
<laughs>
เขากินจะได้นี่เจ้า ครบเลยเนาะ
ครบเลยมันแข็งนะน้องเพราะมันเป็นอ้อยหลีดเนาะ มันแข็ง
หวานมาก อร่อยมากค่ะ หวานมาก นี่แหละมันเป็นความสดใหม่ที่เราได้มากินแบบ ที่สวนเลยเนาะแม่เนาะ
คือกำบะอ้อยสุพรรณ50 ลิตรเนี่ยมันจะมีหอมหวานกรอบเนาะแล้ว กินแล้วจะนุ่มมันจะต่างกับคนอื่นนี่คือถ้าเปิดทำอันเคมี
เจ้า
เนี่ยจะกินมันบอกกลมกล่อมกินแล้วก็หวานกำเดียวเนาะแต่ถ้ากำมาอินทรีย์เนี่ยมันจะหอมหวานคนคือเฮานี่จะเป็นคนทำปุ๋ยเองนี่เฮาจะบอกบรรทุกคนที่ลูกค้าเท่านั้นจะมาบอกเขาว่าอ้อยเฮาหอมอ้อยเฮาลำจะได้นี่นะแต่การที่ทำปุ๋ยคือเฮาทำปุ๋ยเองคือสมุนไพรหรืออันอย่างมีที่เขาคิดว่า คือมันมีสิ่งที่ตายตัวในอินทรีย์ถึงแม้เขาเฮียนมากระจ่างเขาต้องมาพลิกแพลงว่าอันนี้สมควรกับอันอย่างใส่ให้มันเป็นจะได้นี่เพื่อสุขภาพจะมีอย่างพ่องตีเกี่ยวกับสุขภาพเนาะถ้าอย่างสมมติดอนชันถ้ามันใส่กับได้น้อยก็จะบ่สวย เพราะฉะนั้นอันอย่างตีทำให้เขาน้ำดีหรือว่ากินอย่างอ้อยอินทรีย์ของแม่เนี่ยอาจารย์เปิดบอกได้เลยว่าเปิดไปทดลองมาแล้วก็คืออย่างเดียวในโรงพยาบาลก็สามารถขายได้เพราะว่า คนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานกินอย่างน้อยวันละ2 แก้วได้เปิดไม่ได้ห้ามจะหวานได้กระจ่างแต่ถ้าคนที่เป็นเบาหวานคนเท่าทั่วไปสามารถกินได้ทุกเมื่อ เพราะว่าตรงนี้มันจะมี เปิดรับประกันว่าคือเป็นที่นี่ ใน
ดีต่อสุขภาพนะเจ้าแล้วก็ปลอดสารพิษตัวนะเจ้า
ปลอดทุกอย่างสวนอารมณ์ดีนี่8 ไร่ตั้งแต่หน้าถึงจดปุ่น ตั้งแต่ปี59แล้วเจ้าบ่มีกับว่าปุ๋ยเคมีเข้ามา
สุดยอดที่สุดเจ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องควรค่ะแก่การสนับสนุนเนาะแม่เนาะเจ้าแล้วราคาก็บ่แพงตัว
แพงขายเป็นกิโลก็ได้
ไม่ขายเป็นกิโล
ราคาตั้งไว้กิโลละ10 บาททำไมว่า10 บาทแป้งแต่อินทรีย์ 5-6 บาทก็คือ มาสอบก่อนว่า รสชาติ และคุณภาพ ไม่เป็นจะไรอีนะคือมาล่าเรื่องราคาหลังไหมต่อรองกันได้ แล้วมีเพาะพันธุ์ขายตัวเนาะ
ใครสนใจก็เข้ามาเนี่ยเจ้าสวนอารมณ์ดีค่ะ
บ้านจอยนี่กะ ขออยู่หัวบ้านไหนเนาะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เที่ยวสวนอ้อยนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตผลของชาวสวนนะคะ ซึ่งถือว่าอร่อยแล้วก็สุขภาพดีมากๆสวนนี้นะคะเขาทำปุ๋ยแล้วก็ปลูกเองอะไรเองหมดเลย ถือว่าเป็นแบบปลอดสารพิษล้วนๆนะคะ ใครได้กินที่นี่ก็คืออร่อยแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ ถ้าใครแวะมาแถวนี้สามารถมาเที่ยวได้นะคะ อยู่ที่บ้านจอเจริญนะคะตำบลดอนศิลาค่ะ แล้วมาเที่ยวกันนะคะ บ๊ายบาย
อุ๊ยเกือบลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ